แผ่นแปะสิวที่ทุกคนเห็นตรงนี้นะคะ จะเป็นแผ่นแปะสิว hydrocolloid นะคะ ของแบรนด์เมนทอลทัมก็คืออันนี้ 1 กล่องแบบนี้นะคะ ได้ 26 ชิ้น ก็จะมีไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่นะคะ ตัวนี้คือแผ่นบางมากก็คือแค่ 0.03 เซนติเมตรเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนะคะ อันนี้คือนัดแปะไว้ข้ามคืน คือเขาจะดูดเนี่ยพวกของเหลวที่เป็นพวกหัวสิวอะไรพวกนี้ค่ะ ดูดออกมาเลยไม่แน่ใจว่าเห็นไหมเดี๋ยวนะคะ เนี่ยซับออกมาแบบนี้เลย สามารถแปะข้ามคืนได้หรือว่าแปะแล้วก็ออกไปข้างนอกได้นะคะ แต่ว่าแผ่นนี้ต้องเปลี่ยนทุก 12 ชั่วโมงนะ แผ่นแปะสิวตัวนี้นะคะ ก็จะสามารถป้องกันแบคทีเรียได้นะคะ หรือว่าป้องกันสิ่งสกปรกที่จะเข้ามาแบบที่ตอนผิวที่เราเป็นสิวอะความพิเศษนะคะของแผ่นแปะสิวเมนทอลทัมนะคะ เขาจะเขียนไว้ตรงนี้ว่าเหมาะกับทุกบริเวณสิว ใครอยากตามนะคะ อยากได้พิกัดที่ตรงปกนะ กดได้เลยที่ตะกร้าเหลืองซ้ายล่างนะคะ พิกัดที่นัดไว้ให้ส่งตรงจากแบรนด์โดยตรงนะคะเมนทอลทัมนะคะ กับแบรนด์ฮาดาลาโบอันนี้ก็คือแบรนด์เดียวกันนะคะ แล้วก็เป็นตะกร้ามอนะ วิธีการใช้งานของแผ่นแปะสิวนะคะ ก็คือทำความสะอาดหน้าให้แห้งเช็ดหน้าให้แห้งนะคะ แล้วก็บริเวณไหนที่เป็นสิวแปะเขาลงไป หลังจากนั้นเราสามารถทาครีมหรือว่าทาครีมกันแดดแต่งหน้าอะไรได้ตามปกติเลยนะคะ แล้วก็ 12 ชั่วโมงให้เปลี่ยนนะคะ แค่นั้นเลย หรือว่าใครจะแปะตอนที่นอนแล้วก็ตื่นมาแกะออกแบบนี้ก็ได้นะคะ